เก๊กหล่อไว้ก่อนละกัน ชึบ เฮีย อ๋อ เสียงน้ำแข็งนี้ผมพากย์เองครับ กองกลับเป็นไรวะ เก๊กหล่อไว้ก่อนแล้วกัน เออ ไอ้หนูน้ำแข็งนี่ เป็นไงล่ะ ความสามารถนะ เออ น่ารำคาญจริงๆ เลย น่ารำคาญมากกว่าละมั้งที่แกมาสงครามมารินฟอร์ดครั้งนี้ ก็เพราะว่าแกต้องฆ่าคน เดี๋ยวก็แย่งขนมเด็กกิน ไม่งั้นเด็กมันก็จะอมมือตายไปซะเจ้าตูเนี่ย เพราะแกเลยรู้ไหม หนวดขาว เอ๊ะ นี่แกคิดจะไม่ยอมถอยจริงๆ ใช่ไหม ไม่หรอกนะ ถ้าแกยังไม่อยากตายล่ะ ไอ้ปีศาจ ติ้ว เออ เย้ย อะไรกันล่ะเนี่ย เย้ย รู้สึกว่ามันจะตายไปแล้วนะเนี่ย ไอ้น้ำแข็งนั่นน่ะนะ พลังมันร้ายแรงอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย ใช่ละสิ มึงอย่าหุบปากไปเลย เดี๋ยวกูออกโรงเอง เออ พูดดีๆ นะ เดี๋ยวกูเตะปากแตกแม่งเลย ซาสุกิ ไม่ย้อนหนอกเป็นอยู่ตรงนั้นแหละ แกรู้ไหม แกกำลังพูดกับใครอยู่แล้วนะ พูดกับพลเรือเอกยังไงเล่า รู้สึกว่าไอ้เจ้านั่นมันจะแข็งแกร่งน่าดู ฉันอยากประเมินมันสักหน่อยหนึ่งละนะ ฮะ ไปต่อหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัส ฮึ่ๆ เก๊กหล่อกูต้องมาก่อน พวกเรา พลเรือเอกลิงหมามาแล้ว ไซลูปากยาสาคานิมะ แสบตาจริงๆ เลยเว้ย ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย เสียงเป็นไรวะ ยา ตูม ตูม
เป็นไงล่ะมึง กูอุตส่าห์เตือน